ก็สวัสดีชาวฮอตเกมท่าน ก็อยู่ที่ ก็ สวัสดีชาวฮอตเกมท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft mod ดราก้อนบอลนะครับ ก็ลงได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แต่ว่ามีครบหมดทุกอย่างแล้วแต่ขาดแต่พลังนะครับ พลังไม่มีนะครับ นะครับ มีชุดไอ้ครบหมดแล้วนะครับแป๊บนึงครับ ผมเปลี่ยน game mode ก่อนครับ ใครที่บอกผมแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่รู้จะตอบแทนไงดีนะครับ แป๊บนึงนะ โอเค เปลี่ยน game mode แล้วบินได้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างครบหมดแล้วครับ เสื้อผ้าครบหมดแล้วนะครับ ก็ ขาดแต่ไอ้พลังครับ ไม่มีพลังครับ พลังไม่มีครับ จะปล่อยไงครับ จะสู้ไอ้พวกชาวไซย่าไงนะครับ ก็ตอนนี้เราผมผมได้ตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเป็นชุดอ่อนชุดนี้ไม่เท่ครับ เจอแต่ชุดนะครับ มันแบบ ไม่ ไม่ยุติธรรมป่ะ เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อน ซัด แป๊บหนึ่งนะครับ อืมรองเท้ามีอะไรรองเท้านะครับ โอเค ครับก็เสร็จแล้ว ผมไม่กดเอาไงครับผมอะ เจ้าผมนี่ต้องทำไงครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกนะครับ อยากได้ผมนะครับ เป็นแบบต้องกดตัวไหนครับ ผมแบบเอาผมเหมือนโงกุลนะครับ ก็ใครที่รู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับ แบบพลังไม่มีนะครับ โอ้ย นี่คือท่านเทพเจ้านรกนะครับ ครับ ท่านเทพเจ้านรก นะครับ ก็ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเพิ่มพลังนี่กดตัวกดตัว C นะครับ กดตัว C ตัว X มันไม่เพิ่มตรงไหนนะครับ ไม่เห็นเพิ่ม พอใส่สเคาน์เตอร์นะครับ สเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับ อ่า ลองใส่นะ มันเพิ่มได้นะ เพิ่มแต่มันเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้นะครับ ยังไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ อ่า เพิ่มได้นะครับ โอ้ย กด X กระโดดได้ เพิ่มพลังนะครับ เอ นะครับ มันเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้ครับ ก็ต้องรออีกนานนะ เป็น เป็น เป็นใครก็รู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ อยากเล่นจริงๆ ก็วันนี้ผมก็ได้ตายไปแล้วนะครับ ครับเมื่อใครก็รู้ว่าแบบตอนนี้ผมแบบก็ขอบคุณที่คนที่บอกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเครียดเรื่องว่ามันแบบมันมีครบหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีพลังครับ ไม่มีพลังขึ้นเต่าอะไรพวกนี้ครับพลังมันหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ ต้องทำยังไงนะต้องคาบมาหรือเปล่าของคาบหรือเปล่าเป็นพลัง ว่าจะมีพลังมาเองเลยใครก็รู้ช่วยไอ ช่วยบอกหน่อยนะครับตรงข้างล่างนะครับใครช่วยพิมพ์บอกหน่อยครับ พลังไม่มีนะครับ นะครับใครก็รู้ช่วยบอกหน่อยครับพลังนะครับ ต้องการพลังนะครับตอนนี้ครับ สู้เขาไม่ได้นะครับก็ช่วยบอกหน่อยครับเวลาเพิ่มพลังนี่กดตัว C ครับ ผมผมกดไม่ได้ครับนะเวลาถอดสเคาน์เตอร์ออกนะครับแบบไม่เพิ่มอะกดตัว C ไม่เพิ่มนะกดตัว X ก็ไม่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 กระโดดครับพอใส่สเคาน์เตอร์มันมันได้ครับแต่มันเป็นซุปเปอร์ไซยาไม่ได้ครับ ยังไงไม่รู้อะโคตรงงอะนะครับกดตัว C เพิ่มได้อะนะครับ ก็ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับใครรู้ช่วยบอกนะครับพลังไอ้พลังต้องทำไงนะครับ ก็การเป็นเพิ่มพลังเลยต้องทำไงครับเนี่ย เออแต่ว่าผมถอดสเคาน์เตอร์มันจะเพิ่มพลังไม่ได้กระโดดไม่ได้ครับ